พระราชวรคุณ สมศักดิ์ปันทิโต เป็นที่รู้จักกันในกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาทั่วไปในนามหลวงปู่โพ หรือท่านเจ้าคุณสมศักดิ์ เจ้าอาวาสวัดบูรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นราช ในราชทินนามว่า พระราชวรคุณ วิบูลธรรมโสภิต ยติคณิสรบวรสังฆาราม คามวาสี ในปีพ.ศ. 2548 ญาติโยมและพระเถระจึงเรียกท่านว่า ท่านเจ้าคุณมานับแต่นั้น หลวงปู่เกิดเมื่อพ.ศ. 2474 ที่จังหวัดสุรินทร์ มีชื่อเดิมว่า สมศักดิ์ดีมาก เป็นหลานแท้ๆของหลวงปู่ดูลย์อตุโล พระอาจารย์ฝ่ายกรรมฐานศิษย์สายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต บรรพชาเป็นสามเณรที่วัดบูรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ เมื่ออายุ 16 ปี โดยมีหลวงปู่ดูลย์อตุโลบวชให้ หลังจากนั้นได้อุปถากรับใช้หลวงปู่ดูลย์อย่างใกล้ชิดจนอายุ 20 ปี จึงได้อุปสมบทในวันพุธที่ 4 เดือนเมษายน พ.ศ. 2494 ณ พัทธสีมาวัดบูรพาราม โดยมีหลวงปู่ดูลย์ พระครูรัตนากรวิสุทธิ์ ภายหลังเป็นพระราชวุฒาจารย์ เป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระครูคุณสารสัมบัน โชติคุณสัมปันโน ภายหลังเป็นพระเทพสุทธาจารย์ เจ้าอาวาสวัดวชิราลงกรณวรารามวรวิหาร อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา เป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงปู่โพได้อุปถากรับใช้ดูแลการบริหารงานภายในวัดบูรพาราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ จนกระทั่งหลวงปู่ดูลย์อตุโลละสังขารเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2526 หลังจากพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่ดูลแล้ว ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดบูรพาราม และเป็นเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ มีผลงานในการสร้างและทำนุบำรุงวัดวาอารามศาสนสถานในสายธรรมยุตนับร้อยวัด มีความเป็นเอกในการเทศน์เผยแผ่พระพุทธศาสนา เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดคือ การเป็นผู้รวบรวมคำสอนของหลวงปู่ดูลย์อย่างละเอียด ทั้งหลักธรรมคำสั่งสอนตลอดจนโอวาทของท่านเป็นหนังสือชื่อว่า หลวงปู่ฝากไว้ ได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่ซ้ำเรื่อยมาจากอดีตถึงปัจจุบันนับครั้งไม่ถ้วน หลากหลายรูปแบบทั้งหนังสือปกติ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ ไฟล์ภาพและเสียงในโซเชียลมีเดีย รวมถึงมีการแปลเป็นฉบับภาษาอังกฤษอีกด้วย ผลงานในช่วงบั้นปลายชีวิตของท่านคือ การสร้างอุทยานธรรมสำราญเวชหลวงปู่ดูลย์อตุโล ที่บ้านอาโพน จังหวัดสุรินทร์ เพื่อใช้เป็นสถานปฏิบัติธรรมและกิจกรรมต่างๆในศาสนา รวมถึงสาธารณประโยชน์อื่นๆ เช่น การศึกษา สาธารณสุข ตลอดจนกิจกรรมต่างๆทางราชการ หลวงปู่โพ มีอาการอาพาธมาตั้งแต่ช่วงต้นปี พ.ศ. 2562 และได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลทั้งในจังหวัดสุรินทร์และกรุงเทพมหานครเป็นระยะเรื่อยมา จนปลายเดือนธันวาคม พ.ศ. 2564 หลวงปู่ได้ถูกส่งเข้ารับการรักษาอย่างฉุกเฉินที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธกรุงเทพมหานคร โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับเป็นคนไข้ในพระบรมราชูปถัมภ์ หลวงปู่โพ ได้ละสังขารมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2566 เวลา 15:09 น.ภายในห้องปลอดเชื้อกุฏิพิทยาภรณ์วัดบูรพาราม สิริรวมอายุ 91 ปี 72 พรรษา